สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จัก Sulwhasoo The Ultimate S Cream ตัวนี้ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ แพ็กเกจสวยงามเลย ด้วยตัวกระปุกครีมนะคะ เขามีความเป็นศิลปะมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่ามูจา หรือว่าโถพระจันทร์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขามีไม้พายสำหรับแต้มครีมด้วยนะคะ เรียกว่าละเอียดละออมากๆเลยค่ะ และเจ้า The Ultimate S Cream ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขาคือช่วยให้ผิวแน่นกระชับ และจะทำให้เรากรอบหน้าชัด ลดปัญหาการเกิดปัญหาผิวเสื่อมสภาพด้วย นี่นะคะ หญิงใช้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ เป็นเวลา สอง สัปดาห์เลยค่ะ จากคลิปนะคะมีกระบวนท่าในการทาครีมด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เกลี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ใช้ไม้พายตักขึ้นมานะคะ แล้วก็วางบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็เกลี่ยเนื้อผลิตภัณฑ์ออกนะคะ จากกึ่งกลางหน้าไปยังกรอบหน้านะคะ ก็ที่หญิงทำนะคะ ก็เริ่มจากโซนหน้าผากก่อน โซนแก้ม แล้วก็โซนคางนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ลูบไล้ลงมาจากแนวไรผมด้านบน ลงมาที่แนวแก้มแล้วก็ยังลำคอค่ะ เจ้า The Ultimate S ของ Sulwhasoo นะคะ เขามีการพัฒนาศึกษาวิจัยมานานมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของส่วนผสมอย่างโสม ที่ใช้เวลากว่า ห้าสิบเจ็ด ปีในการพัฒนานั่นคือได้เป็นจินเซ็งเบอร์รี่ ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของเจ้าตัว The Ultimate S Cream ตัวนี้ค่ะ และจุดที่ The Ultimate S Cream ตัวนี้นะคะ จะบำรุงผิวจะทำให้เราคลายปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย ช่วยให้ยกกระชับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหางตาโหนกแก้มมุมปาก บริเวณกรามกรอบหน้าเราจะดูชัดขึ้น ซึ่งสำหรับหญิงหญิงก็รู้สึกว่ากรอบหน้าหญิงดีขึ้น ผิวดีขึ้นด้วยค่ะ